มีชาวต่างชาติเขารู้สึกประทับใจกับน้ำใจของคนไทยครับ เป็นเรื่องของแม่ลูกชาวอเมริกันกับน้ำใจคนไทยในเซเว่นประเทศไทยนี่แหละ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เปลี่ยนชีวิตของเขาเลย ก็ประมาณว่าในโลกปัจจุบันนี้นะที่มีแต่ข่าวความเร่งรีบความเย็นชา แล้วก็ไม่ค่อยจะใส่ใจกันในเมืองใหญ่ๆของตะวันตกเขา มันมีเรื่องนึงที่เกิดขึ้นมาในประเทศไทยครับ เป็นแม่กับลูกชาวอเมริกันในร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าโดยที่ไม่มีข้อแม้ไม่ได้ร้องขอด้วย แล้วคนนั้นก็เป็นคนไทยนี่แหละ คุณแม่ชาวอเมริกันเขารู้สึกประทับใจมากจนเขานี่ออกมาเล่าให้ฟังเลย เขาบอกว่าตอนนั้นก็ย้ายไปอยู่ในภาคอีสานของไทย กับลูกชายนี่ยังเด็กอยู่เลย ก็วัยแบบเบาะ เธอน่ะเข้าไปในเซเว่นคนเดียวเพื่อที่จะซื้อของก็ไม่กี่อย่างหรอก แล้วก็ทิ้งลูกน้อยเอาไว้ในรถเข็นนะ คือมันไม่สะดวกก็เลยจะหยิบของก่อน แต่ในจังหวะที่กำลังจ่ายเงินน่ะ ลูกของเธอก็เริ่มร้องเสียงดังขึ้นมา อาละวาดเลยจนควบคุมไม่อยู่ น่าจะประมาณว่าคุณแม่มือใหม่ไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีก็อายเขาด้วย ในขณะที่เธอกำลังลนลานไม่รู้จะทำยังไงดีนี้ ก็มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งอายุก็ประมาณ สี่สิบ ได้มั้ง เป็นลูกค้าทั่วไปมาเห็นนะ ก็เดินเข้ามากล่อมเด็กให้ พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อันนี้คุณแม่ชาวอเมริกันเขาบอก แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วเหมือนกับเป็นญาติแท้ๆคนหนึ่งแบบนั้นเลยไม่มีความรู้สึกรังเกียจอะไร แม่ชาวอเมริกันคนนี้เขาก็ตกใจแล้วก็ประทับใจด้วยครับ เธอนะบอกว่าในอเมริกานะ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งกับลูกของคนอื่นแบบนี้หรอก ยิ่งถ้าเกิดว่าเด็กร้องไห้กลางร้านนี่ ก็จะพากันมองแบบแรงๆ มองแบบตำหนิแบบนี้ หรือไม่ก็เดินหนีเลย แต่ที่เมืองไทยกลับมีคนที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยทันที ถ้าเห็นว่าเรากำลังเดือดร้อนอยู่ เขาบอกมาแบบนี้ ทีนี้พอเธอออกมาจากร้านพร้อมกับลูก เธอนะถึงกับน้ำตาคลอเลย เธอบอกว่าเธอรู้สึกอบอุ่นมากเลย มันมีความรู้สึกไม่คาดฝันหลายอย่าง เขาบอกว่ามันคือน้ำใจที่ไม่ต้องขอแต่ได้รับอย่างเต็มใจเสมอ อันที่จริงเรื่องแบบนี้นี่เราก็เห็นได้ทั่วไปนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษแปลกประหลาดหรือว่าต้องมองว่ามันเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น คือเป็นเรื่องปกติของที่นี่ประเทศไทย แต่ก็อาจจะแปลกใจนิดนึงที่เธอกล้าไปอุ้มลูกของคนอื่นขึ้นมาประคับประคองแบบนี้นะ อ่ะ แต่มันก็เป็นเจตนาที่ดีนั่นแหละ เรามองไม่แปลกเท่าไหร่ แต่ทีนี้ชาวต่างชาติเขาประทับใจกันหลายคนเลยนี่มีคนมาแสดงความคิดเห็น คนแรกเขามาจากแคนาดาเขาบอกว่าตอนที่ฉันอ่านเรื่องแม่ลูกในเซเว่นนี้นะ ฉันเผลอหัวเราะแล้วก็น้ำตาไหลด้วย ฉันเองก็เคยเป็นแม่มือใหม่เหมือนกันในโตรอนโต ลูกฉันน่ะเคยร้องลั่นเลยในร้านซูเปอร์ ก็น่าจะเหมือนกับลูกทุกคน ทุกคนในร้านก็มองฉันแรงมาก บางคนถึงขั้นพูดเสียงดังเลยว่าช่วยทำอะไรกับลูกของคุณที ตอนนั้นฉันน่ะอายจนอยากจะหายไปจากโลกใบนี้เลย โอ้โห เป็นคำพูดที่แรงเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าลูกเป็นสิ่งของเลย เด็กก็ยังแบเบาะอยู่เราก็ควบคุมอะไรไม่ได้ ถ้าพอพูดรู้เรื่องแล้วเอะอะโวยวายเนี่ยเออค่อยน่าบ่นหน่อย เธอบอกต่อว่าพอเห็นเรื่องในไทยที่คนแปลกหน้ากล้ามาช่วยแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ฉันรู้สึกเหมือนฝัน มันไม่ได้มีแค่ความน่ารักนะ นี่คือความเข้าใจ แล้วก็เป็นความเป็นมนุษย์ที่สูงมาก ที่เราน่ะไม่น่าจะหาได้แล้วในเมืองของฉัน ฉันอยากจะลองอยู่ในสังคมแบบนี้บ้าง ที่แม่คนหนึ่งไม่ต้องแบกทุกอย่างคนเดียว ที่ไม่ต้องมาเป็น superwoman ทุกวัน ที่กล้าร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นได้โดยที่ไม่โดนตัดสินอะไร ฉันคิดว่าสังคมดีๆไม่ต้องร่ำรวย แค่มีหัวใจก็พอ อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับความรวยจนล่ะเนี่ย ทีนี้คนต่อมาเป็นชาวอเมริกาครับ เขาบอกว่าผมน่ะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ไม่มีอะไรเครียดไปกว่าการที่จะพาลูกวัยสองขวบเข้าร้านขายของอีกแล้ว ลูกไม่รู้หรอกว่าต้องรอ พอเบื่อก็เริ่มที่จะโวยวาย ผมก็โดนมองแรงมาไม่รู้กี่ครั้งเรื่องนี้ ผมได้อ่านเรื่องแม่ในไทยแล้วทั้งตกใจแล้วก็อิจฉาด้วยนะ ไม่ใช่แค่น้ำใจของคนไทยที่ช่วย แต่เป็นทั้งวิธีที่สังคมไทยเขายอมรับความเป็นเด็ก เด็กสามารถร้องไห้ได้ในที่สาธารณะ โดยที่ไม่ต้องโดนประณามเหมือนในอเมริกา อ่ะ อันนี้เขาอาจจะเข้าใจผิดเล็กน้อย เขาบอกต่อว่าสิ่งที่แม่คนนั้นเจอน่ะ มันน่าอิจฉามากเลยนะ ผมรู้สึกได้ว่าเธอไม่ต้องสู้อยู่คนเดียวถ้าอยู่ที่ประเทศนี้ ผมว่าแค่นั้นแหละที่พ่อแม่แทบจะทุกคนต้องการจากโลกใบนี้ คนต่อมาเป็นชาวอิตาลี เขาบอกว่าฉันนะหัวเราะเลยตอนอ่านว่าผู้หญิงไทยเดินเข้ามาอุ้มเด็กหน้าตาเฉย นั่นแหละคือภาพที่อิตาลีเคยเป็น แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ทุกคนกลัวจะดูเป็นคนแปลกประหลาด หรือไม่ก็กลัวจะโดนฟ้องอะไรสักอย่าง ฉันไม่เคยไปประเทศไทย แต่ว่าฉันเคยพบกับนักท่องเที่ยวไทยในโรม พวกเขาใจดีแบบน่าตกใจเลย ช่วยหญิงชราเดินขึ้นบันไดรถไฟด้วยทั้งๆที่ไม่มีใครขอ อ่านเรื่องนี้แล้วฉันเข้าใจว่าคนไทยน่ะไม่ได้แค่สุภาพ พวกเขากล้าทำดีก่อนใคร และนี่คือสิ่งที่ฉันคิดถึงมากยุโรปสมัยก่อนเคยมี คนไทยกล้าทำดีก่อนใคร ผมว่าบางทีไม่ต้องใช้ความกล้าหรอก มันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ควรจะทำหรือว่าน่าทำอะไรแบบนี้มากกว่า พอเจอคนหกล้มเราก็อยากจะช่วยใช่ไหม ไม่ต้องใช้ความกล้าอะไรเลย มันอยาก คนต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่นครับ เขาบอกว่าในญี่ปุ่นน่ะ การที่คนแปลกหน้าจะเข้าไปแตะต้องเด็กของคนอื่น นี่มันถือว่าไม่เหมาะสมมาก แม้แต่จะพูดกับเด็กที่เราไม่รู้จักก็ถือว่าเสียมารยาท และนี่คือสังคมของญี่ปุ่นสมัยนี้ ผมตกใจมากที่คนไทยกล้าอุ้มเด็กทั้งๆที่ยังไม่รู้จักกันเลย แต่ดูไม่น่ากลัว เพราะว่ามีความอ่อนโยนและความไร้เจตนาร้ายแอบแฝง ผมอาจจะไม่ควรพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคนประเทศอื่นมาอุ้มลูกเราเราไม่ควรจะไว้ใจ แต่ถ้าเป็นคนไทยคุณยิ้มได้เลย เพราะว่าในญี่ปุ่นบางทีอาจจะดูปลอดภัยแต่ก็เย็นชากันเกินไป ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงพูดถึงความอบอุ่นแบบไทยๆกันบ่อยมาก นี่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์แบบที่ไม่กลัวกัน อ๋อ ก็คือเขาอนุญาตให้คนไทยนะอุ้มลูกเขาได้นะ แต่ว่าคนประเทศอื่นนี่อย่าเด็ดขาด คนต่อมาเป็นชาวนอร์เวย์ เขาบอกว่าฉันเคยไปไทยเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นนะฉันยังไม่มีลูก แต่ก็ได้เห็นเหตุการณ์คล้ายๆกัน มีเด็กตกจากเก้าอี้ในฟู้ดคอร์ท แล้วทันใดนั้นก็มีพนักงานกับลูกค้าหลายคนเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยโดยที่ไม่ได้เตรียมกัน ตอนนั้นฉันแค่คิดว่าคนไทยใจดีจัง แล้ววันหนึ่งฉันก็ได้มาเป็นแม่คน ฉันก็เลยเข้าใจได้ว่าความใจดีแบบนั้นน่าล้ำค่าขนาดไหน ฉันลองจินตนาการว่าถ้าคนในเหตุการณ์น่ะเป็นฉัน ลูกฉันร้องลั่นในร้านนะ แล้วมีใครสักคนอุ้มไปกล่อมให้ ฉันคงจะน้ำตาไหลเหมือนแม่ในเรื่องนี้แน่ๆ โอ้โห ก็น่าประทับใจมากจริงๆนะ ผมยังซึ้งเลยเนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำแบบเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยมันมีความหมายกับคนต่างชาติมากขนาดไหน ที่เขาไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมเดียวกันกับเรา เราก็แค่ทำสิ่งที่ควรจะทำแต่เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เออ ก็ดีเนาะ ทีนี้คนต่อมาครับ อันนี้เป็นชาวออสเตรเลีย เขาบอกว่าตอนที่ผมได้อ่านเรื่องลูกแม่ในเซเว่นนี้ ผมเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆเลย มันไม่ได้ตลกหรอก แต่เพราะว่าผมนึกถึงเหตุการณ์ของตัวเองตอนที่อยู่กรุงเทพในปีแรก วันนั้นผมอยู่ที่บิ๊กซีลาดพร้าว มีเด็กคนหนึ่งร้องไห้เสียงดังจนผมนึกว่าแผ่นดินไหวเลย เด็กร้องไห้อาละวาดกรีดร้องดังมาก พ่อแม่เด็กก็พยายามกล่อมแต่ดูเหมือนจะเป็นมือใหม่ ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น ผมก็ยืนอยู่ข้างๆ พร้อมกับกรอกตามองแบบคนเมืองที่กำลังยุ่งๆ แต่ทันใดนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุมากแล้วเหมือนจะมาซื้อผักบุ้งหรืออะไรสักอย่าง ก็เดินมาหาเด็กคุกเข่าลงแล้วก็หยิบขนมจากกระเป๋าตัวเองนะให้เด็ก ผมนี่แบบเฮ้ย ทำไปทำไม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเด็กที่เริ่มจะคุยรู้เรื่อง เขาบอกต่อว่าเด็กก็หยุดร้องทันทีเลยเหมือนโดนปิดสวิตช์ พ่อแม่ก็ยิ้มแบบเขินๆขอบคุณ ส่วนผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาก็แค่พยักหน้าแล้วก็เดินไปจ่ายเงินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ตกใจในความ ความใจดีแบบไม่ได้ขอของเธอ เอาจริงๆถ้าเป็นที่ซิดนีย์ใครทำแบบนี้นี่อาจจะโดนด่าหรือไม่ก็โดนมองเป็นคนไม่รู้กาลเทศะเลยนะ แต่ที่นี่คือเมืองไทยผมเห็นบ่อยคนไทยน่ะชอบทำดีโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครเริ่มก่อนเลย ไม่ต้องรอให้ใครเห็นทำดีเสร็จแล้วก็เดินหนีไป หลังจากนั้นผมก็เริ่มเปลี่ยนตัวเอง เวลาที่มีเด็กหลงหรือว่าร้องไห้ในที่สาธารณะ ผมไม่ยืนเฉยอีกแล้ว ผมได้ผู้หญิงคนนั้นเป็นแบบอย่าง แม้จะแค่ส่งรอยยิ้มหรือว่าถามว่าช่วยอะไรได้ไหมแค่นี้ก็พอ อันนี้ก็เป็นความเห็นต่างชาติส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ที่เขามีความประทับใจมากกับการช่วย อุ้มเด็กขึ้นมากล่อมลูกของคนอื่นอ่ะ โดยที่ไม่ต้องร้องขออะไรเลยไม่ต้องอาย ไม่ต้องกลัวจะโดนด่า แต่ทีนี้ก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าพ่อแม่เด็กเขายอมไหมด้วยนะ พ่อแม่เด็กบางคนก็ชอบที่จะให้ตัวเองกรีดร้องเสียงดังแสดงความแข็งแรงก็มีเหมือนกัน อ่ะก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ